สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมนะครับ Boy Photo Trick นะครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยต้องอธิบายก่อนว่า Fujifilm X T สองร้อย เนี่ยสามารถทำไลฟ์ได้ยังไงนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับ เพราะว่ามีทางบ้านสอบถามเข้ามาว่าไลฟ์ยังไงเอ่ย ต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง วันนี้ตามมาดูคลิปนี้นะครับ มีคำตอบแน่นอนนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูคลิปนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ ขอบพระคุณครับ โดยในวันนี้นะครับผมจะมาอธิบายในการทำไลฟ์เนี่ยโดยผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่า พี ซี ที่บ้านนะครับ แล้วใช้โปรแกรม OBS นะครับในการทำการไลฟ์นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อไปยัง Capture Card หรือว่ากล่องไลฟ์นะครับ ที่ใช้อยู่นี้ก็คือจะเป็นของ Advanced นะครับ Photo System นะครับ ต้องบอกว่ากล่อง Capture Card ตัวนี้นะครับของ Advanced เนี่ยไม่ได้เชื่อมต่อแค่คอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับมือถือนะครับที่เป็นระบบ Android ได้ด้วยนะครับ โดยสามารถโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Camera Fi Live นะครับ สามารถใช้งานได้ง่ายๆครับ ไม่ยุ่งยาก เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำการเชื่อมต่อการไลฟ์ด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ โดยผ่านโปรแกรม OBS นะครับ ตามมาดูกันเลย เราจะไลฟ์ผ่าน Facebook นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า Facebook เนี่ยจะทำการไลฟ์ไปยังระบบของเขาเนี่ยอยู่ที่ เอช ดี นะครับ หรือว่า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าจะได้ความละเอียดที่เท่านี้นะครับ ถึงกล้องเราจะเป็นระบบ โฟร์ เค ก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นภาพที่เอาออกไปเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ระบบ เอช ดี นะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ลองไปดูที่กล้องเราก่อนเลยนะครับ ว่ามีเมนู Clean เอช ดี เอ็ม ไอ ไหม เมนูนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราทำไลฟ์ออกไปเนี่ยจะไม่มีตัวหนังสือมารบกวนที่หน้าจอนะครับ และอีกอันนึงที่สำคัญนะครับ ที่ผมเน้นย้ำเลยนะว่าต้องมีช่องเสียบไมค์นะครับ เพราะว่ามันจะง่ายต่อการเอาไปทำไลฟ์คุณภาพเสียงดีเสียงไม่หายเนี่ยผมมองว่ามันสำคัญเช่นกันนะ กล้องต้องมีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ เพื่อที่จะเชื่อมต่อไปยังกล่อง Capture Card นะครับผม ที่สำคัญอีกอันนึงนะครับ อันนี้เป็นเสริมนะ อาจจะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับ กล้องเนี่ยอาจจะต้องมีจอที่สามารถฟลิปได้นะครับ เพื่อที่จะหันมาดูตัวเองในการเวลาที่เราทำไลฟ์เพื่อที่จะได้เช็คว่าตัวเราเนี่ยยืนหลังงอไหมหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะเพื่อที่จะเช็คตัวเราเองด้วยนะครับ อันนี้ผมเสริมมาให้หนึ่งข้อนะครับ ขั้นตอนที่สองต้องบอกว่าเรามาที่ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ เราต้องโหลดโปรแกรม OBS Studio มาก่อนนะครับ หลังจากนั้นถ้าเราโหลดโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเปิดโปรแกรมนะครับผม ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้ทุกคนเปิดโปรแกรมนะครับ obs Studio นะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยผมจะมาแนะนำการต่อกล่องนะครับว่าต่อยังไงบ้างนะครับ ตัว Capture Card เวลาต่อนะครับ ก็คือมันจะมีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ตัวนี้ เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้นะครับ เราเชื่อมไปยังกล้องนะครับ ส่วนสาย ยู เอส บี เนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ เราเชื่อมไปยังคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมมาต่อให้ดูว่าถ้าเราเชื่อมต่อตรงนี้เสร็จเนี่ย ไฟสองด้านนี้จะต่อขึ้นนะครับ อ่า เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้สัญลักษณ์สัญลักษณ์ไฟเนี่ยจะขึ้นตรงนี้ทั้งสองช่องแล้วนะครับ สถานะนี้คือใช้ได้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือเป็น Saramonic B-Link บี ทู นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น ไมค์ Wireless เราสามารถเดิน เราสามารถ move ไปไหนก็ได้นะครับ ระหว่างไลฟ์เนี่ยต้องบอกเลยว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยเจ้าตัวนี้ค่อนข้างคล่องตัวมากๆ เพราะว่าสามารถเชื่อมต่อโดยไร้สาย แล้วก็ไมค์ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรามีพิธีกรร่วมนะครับ หรือว่าถ้าใครยังไม่รู้ว่าเจ้า Saramonic B-Link ห้าร้อย บี ทู เนี่ยเป็นยังไงต้องบอกว่าย้อนไปดูคลิปได้นะครับ เพราะว่าผมทำเกี่ยวกับ Saramonic B-Link บี ทู ไว้อย่างละเอียดนะครับผมก็เข้าไปดูได้เลยนะครับ หลังจากที่เราต่อกล้องต่อกล่องไลฟ์นะครับ กับคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยต้องบอกว่าขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทำการนะครับ add ตัวกล้องเนี่ยเข้ามายังโปรแกรมตัวนี้นะ ตอนนี้เราเข้าอยู่ที่โปรแกรม obs เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทุกคนติ๊กไปที่คำว่า Scene นะครับ ทุกคนเห็นคำว่า Scene นะครับ อยู่มุมซ้ายล่างนะครับ มุมซ้ายล่างนะครับ Scene ถ้าอยากเพิ่ม Scene นะครับ ก็สามารถคลิกบวกนะครับ แล้วก็ตั้งสามารถตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับ ผมจะตั้งเป็นคำว่า Photo Trick นะครับ เราสามารถ add scene เข้าไป อ่ะ add scene Photo Trick แล้ว การที่เราจะ add กล้องเข้าไปด้วยเนี่ย ก็มาอีกช่องถัดมานะครับ ช่องถัดมาที่คำว่า source นะครับ เรามาจาก scene แล้วก็มาคำว่า source นะครับ source ก็กดคำว่าบวกด้านล่างนะครับ ก็คือ add เข้าไปนะครับ Video Capture Device นะครับ Video Capture Device คลิกเข้าไปนะครับ เราก็จะเจอคำว่า Video Capture Device แล้วก็กดโอเคนะครับปุ๊บ เราก็จะมาเจออันแรกเนี่ยจะเป็นหน้าจอเว็บแคมของของตัวคอมพิวเตอร์นะครับ แต่เราไม่ได้ใช้ตัวเว็บแคมนะครับ ติ๊กเข้าไปที่ตัวนี้นะครับปึ๊บเขาจะเขียนว่า เอ พี เอส เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ Video Capture ก็คลิกไปที่ตัวนี้นะครับปุ๊บไปที่โอเคได้เลยนะครับพบปึ๊บอ่าก็จะมาในหน้าจอตรงนี้แล้วนะครับ ผมขออนุญาต add เสียงไมโครโฟนเข้าไปด้วยนะครับ ก็คือ เราติ๊กไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ add video capture input เข้าไปด้วยนะครับ ทีนี้ก็ถ้าเราต่อกับตัวกล่องด้วยเนี่ยเขาก็จะใช้ไมค์เลยปุ๊บนะครับ กล้องก็จะถามเป็น default นะครับ ผมก็จะใช้เป็นของ เอ พี เอส Video Capture เช่นเดียวกัน เพราะว่าตัวนี้ผมจะใช้ไมค์จากตัวกล้องนะครับ ผมก็ผมติดไมค์ที่กล้องไปแล้วปุ๊บ แล้วก็กดโอเคครับปุ๊บ ทีนี้ตัวนี้ก็จะมาแล้วครับ ไมค์เสียงเวลาพูด test เราเข้า add เสียงวิดีโอเข้าไปได้แล้วนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือ การทำเป็น Studio Mode นะครับ หรือว่าเราสามารถตั้งค่าก่อนที่เราจะทำไลฟ์นะครับ นั่นก็คือคลิกไปที่ตัวนี้ครับ Studio Mode Studio Mode เนี่ยจะเป็นโหมด อันนี้เอาไว้ดูตัวเรานะครับ อันนี้ไว้ดูตัวเรา จะไม่มีข้อความอะไรมารบกวนเลยนะครับ เพราะว่าเราได้ตั้งเป็น Clean เอช ดี เอ็ม ไอ เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือเป็นการ Setting ก่อนนะครับ Setting อะไรบ้างเอ่ย วิดีโอ อ่ะ วิดีโอต้องบอกว่าโดย default ของของตัวการไลฟ์แล้วเนี่ย จะขึ้นอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ นั่นก็คือการไลฟ์ของ Facebook นะครับ เพราะฉะนั้น Facebook เนี่ยก็จะไลฟ์ออกไปแค่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ ก็ตั้งตรงนี้ได้เลย อีกอย่างที่สำคัญก็คือเรื่องของอินเทอร์เน็ตที่บ้านนะครับ ต้องบอกว่าอินเทอร์เน็ตที่บ้านต้องแรงพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานตรงนี้นะครับ ไม่ได้สำคัญแค่กล้องคอมพิวเตอร์นะครับ สำคัญเรื่องอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับผม ตอนเมื่อกี้นะครับ กล้องดับไปนะครับ ผมต้องบอกว่าอีกอันนึงนะครับที่ต้องค่าที่ตัวกล้องด้วยนั่นก็คือ power management นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มาเปิดฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยกล้องมันจะดับไปเองอัตโนมัตินะครับ เพราะว่ากล้องเนี่ยเขาจะช่วยประหยัดพลังงานนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าไปเนี่ยเราก็เข้าไปที่ตั้งค่า setting power management นะครับ แล้วก็ตั้งไว้ที่ off นะครับ เพราะนั้นกล้องจะเปิดหน้าจอไว้อัตโนมัติ มาถึงขั้นตอนนะครับต่อไปนะครับ นั่นก็คือการขอ Stream Key ของเจ้า Facebook นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าวิธีการเข้า Stream Key เป็นยังไงนะครับ
คลิกมาอีกหน้าจอหนึ่งนั่นก็คือ Facebook ของตัวเองนะครับ เขาก็จะมีคำว่าวิดีโอถ่ายทอดสดนะครับ ให้ทำการคลิกวิดีโอถ่ายทอดสดนะครับผม คลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็จะเห็นคำว่าใช้ Key Stream นะครับผม และทีนี้พอคลิกเข้ามาเห็นว่าใช้ Key Stream แล้วเนี่ย เราจะมาเห็นมุมข้างล่างนะครับ Key Stream นะครับ ทุกทุกคนนะครับ ให้ทุกคนทำการคัดลอกนะครับผม ให้ทุกคน Copy แล้วนี่เข้าไปที่ Setting นะครับ แล้วไปวางคำว่า Stream นะครับ วางไว้ที่ Stream Key นะครับ เราสามารถ Copy แล้วก็วางข้อความนี้ลงไปได้เลยนะครับ วางเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ทีนี้เราก็ทำเริ่มทำการ start stream นะครับ ผมเริ่ม ทำการไลฟ์ได้เลยนะครับผม ทีนี้ ตัวนี้เราก็มาที่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ ต้องบอกว่าเวลาที่เราไลฟ์เนี่ย มันจะมีการ delay ของภาพนะครับ ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วินาทีนะครับอ่า ก็ตอนนี้เริ่มการถ่ายทอดสดแล้วครับ แต่ว่าอันนี้ผมตั้งไว้ที่เป็น ส่วนตัวของผมเองนะครับ ก็คือเห็นเฉพาะตัวเราเองนะครับ เพราะฉะนั้น วิดีโอนี้จะเห็นแค่ตัวของผมเองเท่านั้นนะครับ จะไม่สามารถไปเห็นที่ผู้อื่นได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการ test แบบง่ายๆนะครับครับ นี่ก็ จะทำการไลฟ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับต้องบอกเลยว่าถ้าเราทำคล่องแล้วทำเป็นแล้วแล้วก็คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยต้องบอกเลยว่า สาม นาทีก็ทำเสร็จแล้วนะครับ ไม่ยุ่งยากอะไรมากนะครับ เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าการทำไลฟ์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นข้อดีมากๆในยุคปัจจุบัน เพราะว่าเราสามารถตอบโต้กับคนดูได้ เราสามารถตอบคำถามคนดูได้เลย สามารถขายสินค้าหรือทำกิจกรรมอะไรก็ได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราสามารถอยู่บ้านทำงานได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างสะดวกมากๆนะครับ เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การทำไลฟ์ต้องบอกว่าเจ้า Fujifilm X T สองร้อย เนี่ยสามารถทำไลฟ์ได้นะครับ โดยเฉลี่ยแล้วจากแบตหนึ่งก้อนนะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราใช้แบตเตอรี่ของกล้องเนี่ยอาจจะทำให้ แบตเตอรี่หมดกลางคันได้ เพราะฉะนั้นกล้องตัว Fujifilm X T สองร้อย สามารถชาร์จไปด้วยแล้วก็ใช้งานไปด้วยได้นะครับ นั่นเองนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของการใช้งานของแบตเตอรี่ แล้วหมดไปกลางคันนะครับ เพราะฉะนั้นกล้องตัวนี้สามารถตอบโจทย์ในการทำไลฟ์ได้นะครับ ในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ส่วนใครที่มีคำถามอยากถามสงสัยสอบถามเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมติดตามรับชมผมด้วยนะครับ ช่อง Boy Photo Trick นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ